การเสาะหาอัตราดอกเบี้ยเงินฝากสูงๆในภาวะที่อัตราดอกเบี้ยต่ำในช่วงเศรษฐกิจขาลงไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ หลังจากที่เศรษฐกิจของประเทศไทยอยู่ในภาวะชะลอตัว ต้องพึ่งนโยบายทางการเงินเข้ามาช่วยกระตุ้น พร้อมการส่งผ่านอัตราดอกเบี้ยทั้งในฝั่งเงินฝากและเงินกู้ในตลาด จึงเป็นตัวกดดันผลตอบแทนที่จะได้รับจากการฝากเงิน ในขณะเดียวกันหากมองในตลาดของเงินฝากณปัจจุบันยังไม่มีความจำเป็นต้องแย่งชิงสภาพคล่องกันมากนัก หลังจากประเมินว่าความต้องการสินเชื่อยังต่ำ จากความวิตกกังวลด้านการเมืองที่เป็นตัวกดดันการลงทุน ทั้งในภาครัฐและเอกชน สถาบันการเงินต่างๆ จึงไม่จำเป็นต้องเสนอเงื่อนไขอัตราดอกเบี้ยสูงจูงใจ ในการระดมสภาพคล่อง เพื่อรองรับการปล่อยสินเชื่อมากนักค่ะ
ต้องเรียนว่าแบบนี้นะครับสำหรับดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยนะครับแนวโน้มเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าปริมาณของสินเชื่อโดยรวมเนี่ย ปริมาณของสินเชื่อโดยรวมทั้งระบบเนี่ยมีโอกาสที่จะลดลงเกิดจากการชะลอตัวของภาวะเศรษฐกิจและก็การเมืองในบ้านเรา
ในแง่ของทิศทางของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากผมคิดว่าคงจะไม่อยู่ในทิศทางที่เป็นขาขึ้น การแข่งขันอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะลดน้อยลง เพราะว่าความต้องการสินเชื่อเนี่ยนะครับเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่มันซบเซา และเรายังมีปัญหาทางด้านการเมืองอยู่ ก็คงจะไม่รุนแรงมาก แต่การแข่งขันของบางธนาคารที่เสนออัตราดอกเบี้ยที่สูงในขณะนี้นะครับเข้าใจว่าอาจจะเป็นสภาพคล่องของแต่ละธนาคารที่แตกต่างกัน และบางธนาคารก็มีเงินฝากที่จะครบในช่วงแต่ละเวลาที่แตกต่างกัน ก็จึงมีการแข่งขันในแง่ของอัตราดอกเบี้ยอยู่ แต่โดยภาพรวมแล้วอัตราดอกเบี้ยเงินฝากคงจะไม่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงนี้ครับ
บัญชีเงินฝากปลอดภาษี ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอัตราดอกเบี้ยเงินฝากสูงจูงใจ ที่มาพร้อมกับการสร้างวินัยทางการเงิน โดยรูปแบบการจัดสรรเงินออมเป็นจำนวนเท่าๆกันในแต่ละเดือน ในระยะเวลา 24 เดือน ด้วยเพดานเงินฝากสูงสุดไม่เกิน 25,000 บาท ฝากได้คนละ 1 บัญชีต่อ 1 สถาบันการเงิน โดยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากไม่เกิน 20,000 บาทต่อปี และจะได้รับการยกเว้นภาษีตามกฎหมายค่ะ
หลักการสำคัญของธนาคารที่เราอยากจะ ให้ ผู้ที่ฝากเงินนะครับมีวินัยในการฝากเงินนะครับแล้วการฝากเงินทุกเดือนเนี่ยมันก็จะเป็นการ วางแผนทางด้านการเงินของผู้ที่มาฝากเงินกับเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะสร้างความมั่นคงให้กับอนาคตได้นะครับคนที่จะทำนี้ได้เนี่ยต้องมีวินัยทางการเงินค่อนข้างสูงพอสมควร
การนำเสนออัตราดอกเบี้ยสำหรับบัญชีเงินฝากปลอดภาษี ในแต่ละธนาคารมีอัตราจูงใจที่แตกต่างกันไป เริ่มต้นตั้งแต่ 2.75% ไปจนถึงระดับ 4% และในบางช่วงก็มีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจฝากเงินในบัญชีประเภทดังกล่าว จะต้องมีความมั่นใจต่อรายได้ในอนาคต ที่สามารถจัดสรรการออมได้อย่างสม่ำเสมอ ตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ สามารถขาดการฝากเงินได้ไม่เกิน 2 ครั้ง หรือการฝากเงินได้ไม่ครบตามที่กำหนด การคำนวณอัตราดอกเบี้ยจะเหลือเพียงอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์เท่านั้นค่ะ